สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมครับ 2567 นะครับมาเริ่มซีรีส์หยุดกันยาวๆอีกแล้วนะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ <laughs> เป็นซีรีส์อีกแล้วนะ ได้ไปเที่ยงใครที่มีโปรแกรมก็ขอให้เดินทางระมัดระวังละกันนะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นถือว่ารถติดมากๆนะครับ <laughs> แล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องจริงเมื่อวานที่อวยพรมาให้เพียบเลย โอ้กำลังใจมาอย่างล้นหลามนะครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่น้องที่ทั้งใน Facebook นะครับ แล้วก็ใน TikTok แล้วก็รวมในถึงในช่อง YouTube ช่องที่อวยด้วย ที่อวยพรวันแก่ <laughs> วันเพิ่มประสบการณ์อีกปีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปทำบุญนะ แล้วก็ไป รีแลกซ์นิดนึงก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ก็กราบขอบคุณคำอวยพรที่ส่งมาให้ก็ขอให้กลับไปถึงกับตัวพี่น้องทุกท่านเลยที่อวยพรเข้ามาให้มีความสุขเป็นร้อยเท่าทวีคูณนะครับแม่กลับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ โอ้เมื่อคืนฝรั่งเศสร้องไห้กันทั้งประเทศแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวว่ากันนะเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับผมนี่บูมดีแม็กนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะครับ ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น ช่วยปรับสภาพความสมดุลของร่างกาย ช่วยดูแลอวัยวะภายใน ช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายใน ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกดูหน้าตานี่ <laughs> เราอย่าปล่อยตัว เราจะต้องดูดีให้ดูดีตลอดเวลานะเมื่อวานนี้แฟนก็พาไปนวดหน้าเขาบอกว่าพ่อออกกล้องบ่อย <laughs> ได้แค่นี้แหละก็เอาละนะครับ ก็อาหารเสริมหลายอย่างก็เป็นตัวช่วยเป็นตัวเลือกด้วยนะครับ ก็ดูแลตัวเองกันไปนะ1หลอด20 เม็ดครับ650 บาทส่งทั่วไทยครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะเช้านี้เป็นน้ำเย็นเลยนะ ดูสีดิ ไร้สารตกตะกอนครับไม่มีสารตกค้างใดทั้งสิ้นครับละลายกับน้ำ 100% นะ ชื่นใจชื่นใจ อกหักในฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้แหมเราก็ลุ้นพี่เทลลี่อองลีลุ้นพี่เลยส่งลากาเซตเนาะอยากให้ได้เหรียญทองโอลิมปิกปิดท้ายนะผลิตเป็นเหรียญใหญ่ กีฬาแบบประเภทโอลิมปิกเอเชียนเกมอะไรพวกเนี้ยเหรียญใหญ่ก็คือฟุตบอลเนี่ยเพราะต้องยอมรับเราฟุตบอลมันเป็นกีฬามหาชน นะครับ แล้วก็ เจ้าภาพด้วย <laughs> เจ้าภาพด้วยแหมแล้วก็ลงไปแหมเริ่มต้นดีนะครับฝรั่งเศสได้ก่อนเลย 1-0 นะประตูชื่ออะไรวะ ปัดพลาดไม่รู้จะปัดหรือจะตะปบจะปัดหรือจะตะปบกลายเป็นกระชอก <laughs> หลุดเข้าประตูไปนะครับแต่หลังจากนั้นเซฟอุตลุดเลยประตูคนนี้นะฝรั่งเศสนำก่อน 1-0 นึกว่าสบายแล้วเดินหน้าต่อที่ไหนได้เจอสเปนครับ ยิง3ลูกรวด ยิงแบบไม่ไว้หน้าเลยไม่รู้กองหลังฝรั่งเศสพี่เทลลี่องลีแหละ เก่งในเรื่องของเกมลุกนะเกมลุกทำได้ดีนะแต่ตัวจบสกอร์ของฝรั่งเศสไม่มี นะ <laughs> ไม่มีพูดตามตรงนะครับและกองหลังนี่อย่างรั่ว <laughs> กองหลังอย่างรั่วเลยนะครับ ไอ้สเปนยิง3ลูกรวดจบครึ่งแรก 3-1 โอ้สบายแล้วครึ่งหลังฝรั่งเศสก็เล่นตามเสียงเชียร์นะสเปนก็คอยโต้นะครับเรามาได้ลูก 3-2 นะลูกเปิดของโอลิเซ่ใช่ไหมแล้วเปิดแล้วฉลับเข้าไป จนนาทีสุดท้ายนะโอ้ช่วงทดเจ็บได้จุดโทษ <laughs> พี่กันก็เหนียวกันกรรมการตอนแรกก็ไม่ให้นะไปดู VAR ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ VAR ผมชอบนะ เขาจะคล้ายๆกับ ก๊อปปี้มาจากอเมริกันฟุตบอลแหละอเมริกันฟุตบอลเขาเรียกว่า challenge ใช่ไหมของเรา VAR อเมริกันฟุตบอลเขา challenge พอ challenge เสร็จปุ๊บเขาจะเปิดสวิตช์เลยกรรมการเปิดสวิตช์ในสนามแล้วก็พูดเลยว่า มีความผิดอะไรผิดหรือไม่ให้อะไรหรือไม่มีความผิดยกเลิกอะไรเงี้ยเขาจะพูดเลยเดี๋ยวนี้มาเป็นอย่างนี้ละที่โอลิมปิกเราเห็นชัดแล้วกรรมการก็เลยบอกมีการเหนี่ยวรั้งต้องเป็นจุดโทษโหกองเชียร์ ฝรั่งเศสเฮกันลั่นนะครับแล้วคนยิงจุดโทษก็ยิงโคตรนิ่งเลยนะตีเสมอ 3-3 โอ้โห ต่อเวลาสิครับท่านนะช่วงต่อเวลาเนี่ยด้วยโมเมนตัมมันมาทางฝรั่งเศสเลยใช่ไหม ฝรั่งเศสดาหน้าบุกดาหน้าบุกนะครับแต่ก่อนที่ฝรั่งเศส หลังจากได้ 3-3 สเปนเกือบได้นะยิงชนคานนะยิงชนคานเกือบปิดเกมได้ช่วงต่อเวลาต้องยอมรับว่าฝรั่งเศสดีกว่านะครับทำเกมดีกว่าแต่เจอทีเด็ด เจอทีเด็ดลูกสวนจ่ายบอลอย่างที่บอกอะกองหลังฝรั่งเศสนะแบบ ไปไหนวะใจลอยไปไหนวะปล่อยให้เขาโล่งๆนะหลุดเข้าไปชิปเป็น 4-3 กองเชียร์ในสนามปรากเดอะแปรงครับเงียบ เงียบเหมือนไม่มีคนดู <laughs> ไม่ได้ยินแต่กองเชียร์สเปนนะแล้วก็โอ้ฝรั่งเศสก็บุกไล่จนช่วงทดต่อเวลานะสุดท้ายมาโดนลูกปิดกล่อง ว่าจะหมดเวลาแล้วประตูสเปนรับบอลได้ไปแกมองเหลือบเห็นกองหน้าฝรั่งไอ้กองหน้าสเปนชื่ออะไรวะวิ่งฉีกตัวไปแกขว้างบอลโคตรไกลเลยนะให้หลุดเดี่ยวแล้วเข้าไปยิงสวนเข้าไปเป็น 5-3 ปิดฉากสเปนได้แชมป์โอลิมปิกครับถือว่าได้เป็นแชมป์นะได้เหรียญทองโอลิมปิกไปเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนฝรั่งเศสก็เป็นเหรียญทองแดงเหรียญเงินแล้วก็โมร็อกโกครับที่ชนะอียิปต์ไปในการชิงเหรียญทองแดง ก็ได้เหรียญทองแดงไปพี่เมเมดเอลานี่ก็ นะถือว่าได้มาร่วมได้ที่4ได้สำหรับอียิปต์ก็ สรุปตามนี้เนาะก็ถือว่าเป็นบท ทดสอบเป็นก้าวใหม่ของสเปนอีกครั้งหนึ่งครับสเปนกลับมาครองความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งแล้วในโลกลูกหนังหลังจากที่คว้าแชมป์ยูโร 2024 นะมานี่คว้าแชมป์โอลิมปิกแล้วไม่รู้จะต่อยอดไปถึงฟุตบอลโลกในครั้งหน้าที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่านะก็ต้องลองตามดูครับอีก2ปีหน้านะปี2000 อะไรวะ อันนี้2024 26นะที่จะไป เตะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็เดี๋ยวลองตามอีกทีก็ยินดีกับทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะแม่เสียดายส่วนของเราเมื่อวานนี้ก็ได้ดู คลิปซ้ำของไอ้เจ้าน้องเว็บที่ได้ เหรียญทองได้เหรียญเงินของการยกน้ำหนักก็โหดีใจกับน้องจริงไอ้ใจสู้นะโหการยก clean and jerk โคตรสุดยอดเลย <laughs> นะจีนพลาดเองด้วยแหละจีนไปเรียกพลาดแล้วก็ตัวเองไม่ผ่านเลยทำให้โอ้โห ก็นะสนุกถือว่าช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็ลุ้นเมื่อวานนี้เทควันโดเราก็ตกรอบ18 16หรือ8คนนะไอ้น้องผู้หญิงเด็ก ก็ว่ากัน มาในเรื่องของ มีคอมเมนต์ เมื่อวานมีคอมเมนต์เขาแสดงความยินดีกับเทนนิสนะ แสดงความยินดีว่าโอ้โหได้นู่นได้นี่ได้ค่าตอบแทนอย่างน้อย 30-40 ล้านนะมีหลายคนมีเข้าไปเมนต์ว่าเขาบอกว่าไงป่ะเขาบอกว่าเป็นนักเทควันโดนี่ง่าย ขึ้นไปเตะไม่ถึง5นาทีได้เงินเป็น10ล้าน ดูมันมีเม้นโง่ๆอย่างเงี้ยเม้นโง่ๆเม้นกากๆ ไม่รู้ว่าคิดอะไร เป็นนักเทควันโดนี่ง่ายดีขึ้นไปเตะไม่ถึง5ทีได้เงินเป็น10ล้าน เมื่อวานนี้ผมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของเบื้องหลังของน้องวิวของไอ้เจ้าเทนนิสจำได้ไหมที่มีอาการเอ็นขาดสะบ้าแตก สะโพกหลวมใช่ป่ะที่เคยเล่าให้ฟังการเตะฉีกขาดฉีกขาถ้าผิดองศานิดเดียวอ่ะกว่าจะหุบขาลงอ่ะใช้เวลา 10-20 นาทีอ่ะ เพราะขากูต้องฉีกให้ได้ใช่ไหมในการเตะสูงเตะต่ำเราต้องใช้เท้าตลอดอ่ะ ซึ่งมันทรมานร่างกายขนาดที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนะครับแต่นี่มีเม้นอย่างนี้มาว่าโอ้โห คือคุณไม่มองอ่ะคุณมามองกันตอนที่เขาเตะชนะรับเหรียญแล้วรับเงิน รับความสำเร็จแต่คุณไม่มองถึง เขาจะต้องอดทนกี่ปีในการฝึกซ้อมอ่ะ ขึ้นไปเตะ4นาที จริงแต่การฝึกซ้อมแม่งกี่สิบปี กี่สิบปีที่ซ้อมอ่ะ แล้วคุณซ้อมภายใต้การ ควบคุมของโค้ชเชที่เป็นโค้ชเกาหลีใต้คุณคิดว่าการซ้อมมันจะมีวินัยดุดันเหี้ยมหาญขนาดไหน คุณไม่มองอย่างนี้ โอ้โหเจอเม้นอย่างนี้ผมแบบ บ้าบอเปล่า <laughs> บ้าบอเปล่าไม่ใช่อ่ะ นะอย่าไป ประเภทติดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพวกเนี้ย แกะซองชงน้ำร้อนเลยคุณต้องมองถึงที่มาที่ไปของเขาด้วย ผมไม่ได้มาอะไรโอ้เห็นดังแล้วไม่ใช่นะแต่ผมให้กำลังใจนักกีฬาคนที่เขากว่าจะประสบความสำเร็จได้อะ ซ้อมมาเท่าไหร่ ซ้อมมาเท่าไหร่ นะเลยมีคำพูดของยูเซน โบลต์จำได้ไหมเจ้าของเหรียญทอง100 เมตรอะไรต่างๆที่แบบเยอะแยะน่ะเขาบอกว่าไงป่ะ รู้ไหมกว่าที่ผมจะวิ่ง9วินาทีได้ที่เขาเป็นเจ้าของสถิติ9วินาทีคนแรกใช่ป่ะนะเขาบอกรู้ไหม กว่าที่จะวิ่ง9วินาทีนี้ได้มากูอ่ะซ้อมมา4ปี <laughs> ยูเซน โบลต์เคยให้สัมภาษณ์อ่ะ เคยให้สัมภาษณ์สื่อสัมภาษณ์ BBC หรือไงเนี่ย บอกว่ารู้ป่ะอย่าไปมองแค่ไอ้9วินาทีให้มองไอ้4ปีข้างหลังที่กูซ้อมเขาพูดอย่างนี้เลยนะ <laughs> อย่าไปมองที่ความสำเร็จครับมองที่ความพยายามของเขาดีกว่า มองที่ความมุ่งมั่นมองที่ความพยายามการที่เขาต่อสู้เหตุการณ์ต่างๆมาจนถึงวันนี้มากกว่านะเอาประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เห็นเมนแล้วแบบตลกอ่ะไม่รู้เป็นพวกไหน <laughs> นะอ้าวมาพูดถึงรายของมิเกล เมริโนครับยัง คิดว่าค่าตัวน่าจะจบที่25ล้านยูโรแล้วนะ เมริโน ปฏิเสธบอกสโมสรและปฏิเสธแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ปฏิเสธบาร์ซ่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยืนยันแล้วว่าเดี๋ยวมาอยู่กับอาร์เซนอลแน่นอนนะครับตอนนี้กำลังสโมสรกำลังตกลงเงื่อนไขในการชำระเงิน นะในการชำระเงินรายละเอียดในการชำระเงินมากกว่านะครับ ค่าตัวตอนนี้25ล้านยูโรบวกๆแต่ยังไม่รู้ที่จบลงอะไรเดี๋ยวคิดว่าน่าจะจบแน่ๆภายในวีคนี้แหละนะครับเพราะว่า ตัวนักเตะเองไม่มีชื่อในการที่ลงอุ่นเครื่องแมตช์ล่าสุดแล้วนะครับ ทางเรอัลโซเซียดาดใช้คำว่าไม่ฟิตแต่ว่าความจริงๆแล้วมันไม่น่าเกี่ยวกับฟิตไม่ฟิตแหละเพราะตอนนี้ เมริโน่แหละ พร้อมที่จะ มาทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับยืนยัน 100% เลยนะเขาบอกยืนยัน 100% แล้วนะครับว่า ตัวของเมริโน่เนี่ย มีความฟิตไม่ใช่ว่าไม่ได้ถูกเรียกตัวเพราะว่าไม่ฟิตแต่ว่าเรื่องของการย้ายทีมต่างหากเป็นเหตุผลที่ทำให้มิเกลเมริโน่ไม่มีชื่อในการที่จะเตะอุ่นเครื่องเพราะว่าเมริโน่ได้ตกลงกับอาร์เซนอล ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสัญญามีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วนักเตะตอบรับเขารู้ว่ามิเกล อาร์เตต้าต้องการตัวเขาและเขาเองต้องการที่จะมาเล่นให้กับอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลบรรลุข้อตกลงตั้งแต่สัปดาห์แรกแล้วแต่พวกเขายังต้องตกลงเรื่องโครงสร้างก็คือจะจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณนี้มีแอดอะไรเท่าไหร่โครงสร้างรายละเอียดอ่ะมันก็ต้องนะนิดนึงนะครับเงื่อนไขการจ่ายเงินดังนั้นมันก็ในการที่ เอกสารอะไรต่างๆลงกันเงื่อนไขนู่นนี่นั่นคงต้องเปิดโต๊ะดีลกันแล้วก็ให้จบอ่ะที่คิดว่าน่าจะจบนะครับก็มีการยืนยันกับพี่เทพฟาบิซิโอโรมาโนนะว่าไปแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ เราเตรียมเฮดีใจได้แล้วครับส่วนในไลน์ของ เอ็ดดี้อโลเฮนเกเทียนะครับก็ มาโอลิมปิกมาเซลไม่ยอมแพ้ <laughs> ไม่ยอมแพ้นะครับ ทางพี่เดวิดออนสตีนนะครับยืนยันมาว่ามีโอกาสนะที่ มาเซลจะใช้ option ก่อนเป็นการ option ขอยืมตัวพร้อมกับซื้อขาดด้วยมูลค่าประมาณ30ล้านยูโรนะครับ ตอนนี้มาเซลเองอ่ะกำลังตัดสินใจว่าจะยื่นข้อเสนอนี้เข้าไปอีกครั้งหนึ่งไหม เพราะว่าเคยยื่นมาที่จำได้ไหม23 24 27อ่ะยังไม่จบ อาร์เซนอลอยากได้30อะไรก็ได้ที่มันเป็น30ถ้าจะยืมก่อน1ปีแล้วก็มาจ่ายก็ไม่ว่ากันนะครับ สื่อสกายสปอร์ต คาดว่ามาเซลจะเปิดดีลนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับสัญญาเอเกเทียแล้วก็ ตอนนี้สถานการณ์เป็นไปทางบวก ทางเอเกเทียก็เปิดใจนะครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะ จบได้ภายใน week นี้เหมือนกัน week นี้ week หน้าเหมือนกันสำหรับรายของเอ็ดดี้เอ็นเกเทีย มีหลายสื่อบอกว่าเอ็ดดี้อาจจะย้ายมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกผมว่าไม่นะ ผมว่าเอ็ดดี้น่าจะไปนอกลีกไม่ใช่นอกโลกนะไปนอกลีก มากกว่านะแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมให้น้องมันด้วย ตัวเองไม่มีหือไม่มีปฏิกิริยาไม่มีอะไรเลย นะลงซ้อมก็ลงซ้อมไป ลงเล่นก็ลงเล่นไปไม่มีอากัปกิริยางองแงงองแงอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ไม่เหมือนในคนที่ย้ายไปฝรั่งเศสก่อนหน้านี้ <laughs> นะครับไอ้คนนั้นเขาเงื่อนไขเยอะนะถามผม ถ้าเผื่อ สมมุติมันตกลงกันไม่ได้จริงๆและเอ็ดดี้อาจจะอยู่ต่อก็โอเค ไม่รู้นะก็โอเคเพราะตอนเนี้ยมันก็มีหลายหลายกระแสนะครับว่าจะอยู่ไหมหรือจะยังไงจะเก็บไว้ไหมหรือว่าจะไปแต่ว่าดูทรงแล้วอ่ะถ้าดูตามคาดการณ์แล้วดูแล้วน่าจะไปนะแล้วเผื่อน้องมันไปจริงๆก็ หมายมีหลายคนก็บอกนะ แถมข้าวสารไปเลยมึงอย่าไปบูลลี่นักเตะของเรามากมายนักหนาใช่ไหมอย่าไปบูลลี่นักเตะของเรามากมายที่เคยบอกอ่ะเขาก็เคยยิงประตูสำคัญสำคัญให้เรา บ่อยนะไม่ว่าจะเป็นการยิงเด็ดชีพแมนยูในช่วงท้ายอะไรประมาณนี้มันก็ยังเป็นความทรงจำดีๆที่เอ็ดดี้เคยมีให้กับเรานะครับแล้วก็ถึงแม้มันจะ โอเคตอนนี้อาจจะไม่เข้าระบบอะไรมากมายนะก็ ถ้าสุดท้ายน้องมันย้ายก็ต้องอวยพรอ่ะสำหรับตัวผมนะผมก็มีทีมที่จะต้องเชียร์เพิ่มอีกทีมแค่นั้นแหละนะเหมือนกับที่ พี่กนิชาก้าไปรีเวอร์ <laughs> ปีแล้วผมก็ตามรีเวอร์เลยนะแล้วก็เดี๋ยวฟูแลมได้เอมิลซิปิโลไปแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวก็เชียร์ทั้งที่ฟูแลมมีใจที่เชียร์นิดๆนะเพราะมีแบร์เลโนมีอีโอบี้อะไรพวกเนี้ยนะครับได้จริงตอนนี้เอมิลซิปิโลไปอีกแล้วถ้าเผื่อสมมุติว่าไอ้เจ้าน้องเอ็ดดี้ฮัลโหลเอกเทียไปมาเซเราก็มีทีมเชียร์เพิ่มขึ้นก็แค่นั้นเองเหมือนกับในของคีแลนเทดี้ที่ไปเล่นที่เรียลโซเซดัดผมก็ตามเรียลโซเซดัด นี่แหละมันก็เป็นแบบนะมันก็มีความผูกพันยังไงมันก็อดีตเด็กเก่าอ่ะนะเพราะนั้นถ้าเผื่อไปแล้วก็ ดูแล้วแนวทางถ้าไปแล้วจะรุ่งโรจน์ก็ยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าคนบางคนไม่ใช่จะสำเร็จได้กับทีมบางทีม คนบางคนจะสำเร็จได้กับทีมบางทีมเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าไปไหนจะสำเร็จอาจจะอยู่ที่นี่อาจจะไม่คลิกแต่พอไปอยู่ที่อื่นปุ๊บอุ้ยคลิกเลยอะไรประมาณเนี้ยนะก็เดี๋ยวเราต้องตามไปอีกทีนะครับส่วนในรายของเปโดเนโตที่ตอนนี้เชลซีได้ข่าวว่าจะงาบไปแล้วนะครับ63ล้าน ยูโรนะก็ โหเชลซีช่วงนี้เมื่อวันก่อนนี้ที่บอกอะเขาเสียก่อนคาราเกอร์ไปใช่ไหมให้กับตัวของแอตเลมาดริดนะแอตมาดริดเสริมทีมน่ากลัวนะครับแล้วก็เขาก็ได้ตัวของเปโดเนโตไปโอ้โหเชลซีตอนนี้ทีม42 43คนเนี่ยนะก็เลยทำให้มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่วูฟแฮมตันเนี่ย ซึ่งเขาสนใจในตัวลิสเนลสันอยู่แล้วแล้วตอนนี้เขาเสียเปโดเนโตไปมีโอกาสที่ จะกลับมายื่นข้อเสนอให้กับอาร์เซนอลในการขอซื้อตัวลิสเนลสันอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับก็ลองดูแล้วกันว่า วูฟจะดำเนินการอย่างนั้นจริงไหมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าย้ายก็คือต้องย้ายอ่ะถามว่าน้องมันเก่งไหมเก่งในระดับหนึ่งแต่ว่า อาจจะไม่สามารถที่จะเป็นลงล็อกกับแนวทางแท็กติกของพี่มิเกล อาร์เตต้าได้เพราะนั้นก็ถึงจุดก็ต้องไปนะแล้วก็สมมุติถ้าเผื่อไปวูฟก็อาจจะต้องเชียร์วูฟอีกทีม <laughs> แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับโอเคไหม ก็ส่วนสเปอร์ก็มีโอกาสที่จะได้ตัวของโดมินิกโซลังกี้แล้วครับของบอร์นมัธนะ65ล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้น โอ้โหเขาก็ มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะเสริมทีมของเราตอนนี้รอก่อนค่อยๆใจเย็นๆนะครับใจเย็นมันมีข่าวกระแสมาทุกวันเดี๋ยวจบเมริโน่เดี๋ยวลองดูเราอาจจะมีริมเส้นหรือหน้าเป้าอีกตัวก็ได้เพราะนั้นก็ตอนนี้ ทางสายข่าวก็บอกมาว่าทางพี่เอดูว่ายังคงทำงานหนักอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็นักเตะของเราตอนนี้สภาพฟิตซ้อมโอเคเมื่อวานนี้ก็เตรียมฟิตซ้อมเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะเวลาในประเทศไทยตอน 2 ทุ่ม เวลาในประเทศไทยตอน 2 ทุ่มจะเตะเอมิเรตส์ครับกับโอลิมปิกลียงนะพี่ลากาแซตเนี่ยเพิ่งเตะไอ ฟุตบอลโอลิมปิกจบเมื่อคืนก็เดี๋ยวจะเตรียมจับเครื่องมาลอนดอนเลยแม่ นึกว่าจะได้ต้อนรับแชมป์โอลิมปิกซะหน่อยนะกลายเป็นว่าต้อนรับเหรียญเงินแทนนะเพราะว่าพี่ เลซงลากาแซตก็จะมาร่วมทีมโอลิมปิกลียงมาเตะเอมิเรตส์ครับในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ 2 ทุ่มนะเวลาดีนะ 2 ทุ่มก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันนะครับส่วนคืนนี้ สัญญาณนกหวีดปี๊ดแสดงให้เห็นว่า ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่หยุดหายไปร่วม2 เดือนกำลังจะกลับมาแล้วนะครับคืนนี้ เวมบลีย์สเตเดียมครับเวลาดีเหมือนกัน 3 ทุ่มตรง <laughs> 3 ทุ่มตรงเป็นการ rematch แมนเชสเตอร์ Dream Fight นะครับของ FA ครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา วันนี้จะเป็นศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ครับก็เป็น ศึกที่เป็นสัญญาณนะเอาแชมป์ FA ครับกับแชมป์ลีกมาเตะกันเพื่อเป็นสัญญาณว่า ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเป็นบอลการกุศลแล้วก็เป็นบอลถ้วยที่เขานับเป็น trophy นะ Charity Shield นะแล้วมีมานานนะครับไม่ใช่เพิ่งมามีนะไอ้บุกหลุนหลังที่มาโอ้ยถ้วยบอลโลกอันนี้กิ๊กก๊อก โลกบอล Charity Shield นี่มีมานานนะบอกเลยเมื่อก่อนก็ใช้คำว่า Charity Shield นะเป็นโล่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นโล่ที่แบบมีความหมายนะครับหรือก็เรื่องการกุศลก็จริงอ่ะแต่ว่ามันมีความหมายเอาบิ๊กแชมป์แล้วสังเกตอ่ะเขาจะเอาตัวจริงลงกันเกือบเยอะเลยอ่ะเพราะมันเป็นการชิมลางนะเพราะนั้นก็แมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคืนนี้เดี๋ยวต้องกลับมาดู 3 ทุ่มมาลุ้นกันว่าเตะแล้วจะเป็นยังไงนะอยากดูนะครับก็เพราะนั้นก็ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นละก็คงจะประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับ <laughs> ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคำอวยพรขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับก็มีทั้ง Super Thanks มีทั้ง สนับสนุนสินค้าแล้วก็ดูคลิปกันยาวๆไม่ข้ามโฆษณาโอ้โหนี่แหละชื่นใจจริงๆนะครับสำหรับกำลังใจที่ให้กับช่องTeeHuayนะก็คงประมาณนี้ครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขถ้าใครยังต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับส่วนใครจะต้องเดินทางด้วยความปลอดภัยครับคนขับต้องสมบูรณ์ต้องพร้อมนะคนที่นั่งข้างๆอย่าไปยื่นแก๊กฮวยให้เขาเด็ดขาดนะครับไปยั่วให้ถึงที่หมายก่อนจะไปจัดหนักจัดเต็มก็จัดการไประหว่างเดินทางอย่าไปยุ่งนะเดินทางไปไหนไปด้วยความปลอดภัยครับแล้วส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับเดี๋ยววันนี้ผมก็คงจะต้องปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะครับผม ก่อนไปนะ คุณสุดยอดอยู่แล้วครับผมวันนี้กำลังดีนะ21 นาที สวัสดีครับ